สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นกล่องไม้เก็บนาฬิกานะคะ อันนี้เราจะเรียกว่า TYME Mover รุ่น Vantage 4 ค่ะ เป็นสินค้านำเข้าจากเยอรมันนะคะ อันนี้มือจับ กด ลักษณะอย่างนี้นะคะ เราใส่นาฬิกาไปตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ ประมาณนี้ นะคะ สมัยนี้ก็สอดเข้าไปเลย นะคะ จะไม่หลุดนะคะ มันจะมีตัวล็อกอยู่ กดเปิดนะคะ นะคะสำหรับเก็บนาฬิกาออโตเมติกโดยเฉพาะ นะคะ ฝาด้านบนจะเป็นลายคาร์บอน ลายสีดำ นะคะ ด้านหลังของเรา จะมีที่เสียบปลั๊ก ไฟโดยผ่านอะแดปเตอร์นะคะ หรือว่าลูกค้าจะใช้กระถางก็ได้นะคะ อันนี้ใส่แบตเตอรี่ได้ ใช้ได้สองแบบ อันนี้ค่ะ อันนี้เป็นรุ่น4เรือนนะคะ ซูมมาใกล้ๆนะคะ อันนี้จะมีวิธีการหมุนนะคะ อย่างที่ในจอนี่จะเห็นว่า 900 นี่คือหมุน 900 รอบต่อ1วัน นาฬิกาเรานาเรือนเล็กไปนิดนึง ต้องล็อกไปอย่างนี้เลย นี่ ถ้าจะให้อยู่แบบแน่นๆก็ต้องล็อกแน่นๆไปเลย นี่ ค่ะ ไม่หลุดนะคะ มันมีตัวล็อกอยู่ เนี่ยค่ะ จะนา set automatic ไว้ อันนี้ 900 รอบต่อ1วันนะคะ set auto ได้นะคะ สามารถหมุนทั้งได้ซ้ายข้างเดียวหรือขวาข้างเดียวก็ได้ แล้วแต่ที่เราตั้งนะคะ เป็นสินค้าแบรนด์ของ Buben and Sovex นะคะนำเข้าจากเยอรมันค่ะ ราคาปกติของนาอยู่ที่ 216,500 บาทค่ะ เดี๋ยวนาลดพิเศษให้นะคะ ขอบคุณค่ะ